สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาสรุปสเปคกับความน่าใช้ของเจ้าตัว HMD Crest 5G ซึ่งพีทำการสั่งซื้อมาแกะกล่องรีวิว สามารถชมคลิปผมในการแกะกล่องช่อง พีเพผมซึ่งพีซื้อมากับราคา 3,990 บาทนะครับนี่ครับผมพีซื้อมาจริงวันที่พีลงคลิปรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยพีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อ ซึ่งพีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย รวมค่าส่งคือ 4,030 บาท ซึ่งบอกเลยว่ากับงบเรท 3,990 บาท ตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริง ดีไซน์มีความสวยงาม support เป็นตัว Android สามารถอัปเดตง่ายไม่ว่าจะเป็นตัว Android 15 หรือว่า 16 ตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงผมมาดูว่าสเปคของเจ้าตัว Crest 5G จะเป็นอย่างไรบ้างผมซึ่งพี่ผมจะขอให้ดูเลยว่าสเปคของตัวนี้จะเน้นไปทางกล้องผมกล้องหน้าให้มาเป็นกล้องหน้าแบบเซลฟี่ 50 ล้าน กับหน้าจอแบบตัว OLED คุ้มมากกับงบเรทไม่ถึง 4,000 ตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อเนาะเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมเพราะว่าพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ผมด้านล่างที่พี่แนบให้บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงเพราะว่าให้กดเช็คราคาและโปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์ผมคลิปนี้มาดูว่าสเปคเป็นอย่างไรบ้างผมซึ่งพีว้าวมากกับหน้าจอแบบ OLED ไว้ให้มา 6.67 นิ้วครับซึ่งบอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริง ตัวนี้บอกเลยว่าตัวหน้าจอเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วย 50 ล้าน กับแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ผมตัวนี้สับพีนะตัว HMD เนี่ยเป็น ROM ที่มีคุณภาพมาก คือไม่มีแอปผมโฆษณาไม่มีนะผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าแอปเถื่อนต่างๆ ไม่มีกับตัวนี้เป็น pure Android ที่ใช้งานโคตรดี ซึ่งจากเดิมพี่ผมใช้งานเจ้าตัว HMD พพัดตัวนี้อยู่บอกเลยว่าให้มาถือว่าสุดจริงกับตัวนี้ งบเรท 2,000 กว่าบาทพี่ซื้อมาใช้งานดีมาก อัปเดตเป็นตัว Android 15 กับกล้องหลัง 50 ล้าน สามารถแบ่งหน้าจอแล้วก็สามารถลบวัตถุลบผมดูภาพได้โดยใช้ AI ผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงนะครับนี่ครับผมอันนี้คือสเปคผมกล้องหน้าจะเน้นไปทางกล้องหน้ากล้องหลัง 50 ล้านผมตัวนี้บอกเลยว่าเซลฟี่ให้มาถือว่าจัดเต็มพร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งพีชอบมากกับตัวนี้ผมแล้วก็มีการเซลฟี่แบบ slow motion ด้วยให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงแล้วก็การเซลฟี่ด้วยท่าทางผมนี้ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาคือดีมาก แล้วก็มี AI ในการปรับตัวโทนสีผิว ให้เหมาะสมกับเราโดยใช้ AI ผมตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงก็เป็นตัวคลื่นที่ support เป็น 5G นะครับนี่ครับอันนี้คือการดีไซน์ครับพี่รู้สึกว่าดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบมาผมด้านข้างคือบริเวณสามารถสแกนด้วยมือบริเวณปุ่ม power ตัวนี้สามารถสแกนได้นะครับ ซึ่งสำหรับพี่นะตอบโจทย์มาก รอชมคลิปรีวิวนะผมหรือว่าคลิปแกะกล่องในช่อง PrePlay เลยเพิ่งพีทำการสั่งซื้อพีสั่งเองมารีวิวเองผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือการออกแบบนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ออกแบบดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ เพราะว่าเกรดหน้าจอแบบ OLED เนาะทำให้พี่รู้สึกว่าเกรดหน้าจอตัวนี้ทำให้รู้สึกว่ามันสู้แสงออกมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ เพราะว่า OLED เนาะขึ้นชื่อในเรื่องสีดำสนิทแล้วก็สู้แสงดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็น มือถือที่สับพีนะมุมมองของเจ้าตัวนี้น่าใช้งานจริงครับนี่ครับมาดูว่าตัวสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมให้ดูผมตัวเครื่องนะมุมมองพีก็ถือว่าสีผมพีสั่งซื้อเป็นสีที่เป็น default คือสีเงินดำๆครับก็ถือว่าให้มาเป็นสีที่มีความสวยงามจริงครับ ตัวเครื่องกับความหนาให้มา 8.41 มิลลิเมตรกับน้ำหนักคือ 205 กรัมผมตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอมาก ความคมชัดของหน้าจอ Full HD Plus ถือว่าดีมากกับหน้าจอ OLED อัตราส่วนคือ 20:9 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่กำลังพอเหมาะพอควรนะครับผมตัวนี้ในการพกพานะครับ ก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับ นี่ อันนี้กล้องผมกล้องหน้า 50 กล้องหลัง 50 หมวดต่างตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริง มีตัว AI ให้เราครบผมตัวนี้ไฟแฟลช LED อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ นี่ครับผมดีไซน์ก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ ซึ่งสีพีสั่งก็คือสี Midnight Blue นะครับ คือสีแบบว่าสีดำๆออก blue ๆแล้วผมออกน้ำเงินนั่นแหละ มาดูว่าผมว่าตัวนี้พอร์ต Type C ในการชาร์จคือ33วัตต์กับแบต 5,000 บอกเลยว่าให้มาคือจัดเต็มจริง กับความจุที่พีซื้อมาแรม6กิกบวกเพิ่มอีกแรมพัดอีก6กิกเป็น2กิกกับความจุพีซื้อมาคือ 128กิกผมตัวนี้ให้มาถือว่าเพียงพอดีจริงครับ กับ CPU Unisoc T760 ซึ่งพีเคยสัมผัสตัวนี้มาบอกเลยว่า CPU ใช้งานคือ work มาก จัดการความร้อนคือ work จริงครับ แล้วก็เป็น Android 14 สามารถอัปเดตเป็น Android 15 แบบเดียวกับเจ้าตัว HMD Pulse Plus ผมได้แล้วนะผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาถือว่าสุดจริง พร้อมกับเสียงลำโพง 1 ตัวแบบตัว OZO ซึ่งพีสัมผัสลำโพงแบบนี้มาสำหรับเจ้าตัว HMD Pulse Plus กับงบ rate 2,000 กว่าบาทเสียงบอกเลยว่าเสียงให้มาถือว่าจัดเต็มจริง แล้วก็ใส่ Nano SIM ได้ 2 ซิมผมตัวนี้นะครับนี่ครับ support 2G 3G 4G 5G ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มีความปลอดภัยมาก เป็นมือถือที่มีความปลอดภัยจริง ผมสามารถสแกนนิ้วมือที่ปุ่มด้านข้าง แล้วก็การปลดล็อกด้วยใบหน้าตัวนี้สามารถปลดล็อกได้ผม ตัวนี้สามารถกันฝุ่นแล้วก็กันละอองน้ำที่ IP52 ให้เรามาครบนะครับ ผมบอกเลยว่าเพียงพอมากผม ในกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิม มีสาย USB Type C ผมตัวนี้ ถือว่าให้มานะก็ถือว่าเป็นสไตล์ของตัว HMD เนาะแถมมาประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมเป็นมือถือที่มุมมองพี่นะ รู้สึกว่ามันดูน่าใช้งานดีในปีนี้ แล้วก็เป็นมือถือที่บอกเลยว่าน่าจะขายดีอีกตัวครับ งบ 3,990 บาท ราคาเต็มมันคือ 4,990 บาทนะครับผม ซึ่งพีทำการกดมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้กับราคา 3,990 บาท รวมส่งคือบวกค่าส่งมัน 40 บาท เป็น 4,030 บาท ส่วนตัวคุ้มมากกับงบเรท 4,000 ให้มา ซึ่งเป็นมือถือที่ไม่มีแอปโฆษณา ไม่มีแอปขยะ ซึ่งให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ พี่ชอบในการเซลฟี่มาก พี่อยากสัมผัสตัวจริงมากผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาถือว่าเพียงพอมากกับตัว HMD Shake 5G ตัวนี้ ซึ่งทำการใช้งานตัวนี้มาเนี่ยครับผมบอกเลยว่า work จริง พี่เลยรู้สึกว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานดีนะครับผมใครมองหาแท็บเล็ตที่ใช้งานดีตอนนี้พี่ผมใช้งานอยู่นะเผื่อหลายคนถามมาว่าใช้แท็บเล็ตอะไรในการ present ตอนนี้ก็คือพี่ใช้เจ้าตัวที่เป็นนี่ครับให้ดูเลย ก็คือ Honor ไม่ใช่ Honor นะครับ ก็คือตัว Xiaomi Pad 7 ครับ ซึ่งราคา 8,490 บาท ใช้งานมาคือสุดจริง ดีไซน์มีความสวยงามพร้อมกับตัวเครื่องที่เป็นลำโพงแบบ 4 ตัว Dolby Atmos หน้าจอให้มาบอกเลยว่าสู้แสงดีมาก กับหน้าจอในการ touch คือ 114 Hz สู้แสง 800 nit ผมนี้ หน้าจอ 3.2 นิ้ว บอกเลยว่าให้มาสูงสุดในการใช้งานเพียงพอมาก กับหน้าจอ 11.2 นิ้ว แล้วก็ CPU แรงมาก Snapdragon 7 Plus นะผม Gen 3 เล่นเกมบอกเลยว่าสบายหายห่วง Feeling ดีมากกับ Android 15 มี AI สามารถลบวัตถุได้ผม ซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่น่าใช้งานมากอีกตัวคุ้มเจ้าตัว Honor Pad X 8A ราคา rate 3,900 หรือว่าราคา rate 4,000 กว่าบาท ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของแท็บเล็ตเจ้าตัวที่เป็น Xiaomi นะครับผมตัว Pad 7 ตัวนี้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ พี่ก็สรุปผมสเปคข้าวเพียงเท่านี้ผมของเจ้าตัวมือถือที่รู้สึกว่าน่าใช้งานในปีนี้นะครับผมแนะนำว่าในการสั่งซื้อกดที่ตะกร้าสินค้าของพี่ได้ หรือว่าใต้คลิปที่พี่ทำการสั่งซื้อแนะนำว่าให้กดลิงก์ดีกว่าผมเพราะว่าพี่ก็ซื้อมาจากลิงก์ผมด้านล่างที่พี่ให้ผมสวัสดีขอบคุณครับ